นี่ครับ โอ้ น้ำแห้งอีกแล้วครับ จบเลย น้ำแห้งครับ ลูกแรกแล้ว อุ้ย อุ้ย มี นี่ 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 มีตัวครับ มีตัว อ้าว ไม่ฟาวครับ โอ้ย เห็นน้ำน้อยๆ นู่นน่ะ นู่นน่ะ ไซส์งามอยู่ มาครับผม โอ้โห ยังแจ๋วอยู่นะครับ <laughs> นี่ อันนี้ของเบ็ดนะครับ สองตัว แล้วนี่ เดี๋ยวมาดูในลอบอีกนะครับ <laughs> เดี๋ยวใส่ถุงมือช่วยหน่อย นี่ ในลอบก็มีตัวครับ ปลาไหล ไซส์สวย <laughs> เลยฟลุกหาย แทนที่จะได้ปลาอย่างอื่นนะครับ กลับได้เป็นปลาไหลอีก ก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ปลาไหลไซส์สวยด้วย ทุลักทุเลหน่อยนะครับ คนเดียว ก็เดี๋ยวผมก็จะดักไว้อย่างนี้ต่อเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าน้ำจะขยับขึ้นหรือเปล่า พอตรงนี้นะครับ พอเขาดูดน้ำกันมากๆ ดูดน้ำรดทุเรียนกันมากๆ ก็น้ำก็แห้งนะครับ นี่อ่ะ อุ้ย ดูครับ นี่ โอ้โห ไซส์ไม่ใช่เล็ก ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอ้โห วันนี้ฟลุกทั้งเบ็ด ฟลุกทั้งลอบเลยนะครับ โอ้โห นี่ โอ้โห สุดยอดครับผม สามตัวไปแล้ว เบ็ดสอง ของเมื่อวานหนึ่งนะครับ ของเบ็ด แล้วก็เมื่อเช้าอีกหนึ่งตัว ตัวใหญ่ แล้วนี่ <laughs> เข้าลอบอีกหนึ่งนะครับ ก็ลอบยังอยู่อีกสองหลังนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราลองไปลุ้นดูกันว่าจะมีเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่นี่ทั้งเบ็ดทั้งลอบแจ๋วแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เดี๋ยวนี้ก็จะวางไว้แบบนี้ เผื่อฟลุก เผื่อน้ำขยับขึ้นนะครับ